แล้วก็เอาเอาน้ำซุปเส้นแล้วก็เอาเอาเส้นที่ลวกแล้วอ่ะพริกแห้งเลย
Hello everybody.
สนุกละ หายไปไหน บ้านมัน นี่บ้านใครอ่ะ
อันนี้นี่มันเฉลยครึ่งครึ่งกลางกลางเกิดไม่เซ็งจังเบย ไม่เคยไปถึงไหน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  วิ่งต้องวิ่งให้เก่ง แค่ในซอย เรียนรู้ฝึกทำบ่อยๆไม่ใช่แต่รอแต่คอยในโชคชะตา ยันไม่มาแล้วจ้า ในสวรรค์พากันเร็วมา ที่ตกยานเร็วมาที่ตกยาน ตกยานบินให้ไปไกลแสนไกล ผู้โต อันนี้สวย สวัสดีค่ะมหาเศรษฐี
โอ้อันนี้คือ อยู่เหรอคะ
อันนี้นี่มันเฉลย ครึ่งครึ่งกลางกลางเกิดน่าเซ็งจังเบย วิ่งต้องวิ่งให้เก่งนะ ไม่ใช่แต่รอแต่คอยในโชคชะตา ยันไม่มาแล้วจ้า เร็วมา ที่ตกยานเร็วมาที่ตกยาน ถ้าเธอไม่ทันทำกิน ที่ตกยานบินนี่ลอยไปไกลแสนไกล ที่ดาวพลูโต ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาแล้ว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 ค่ะ วันนี้นะคะกับเคล็ดลับสมองเงินล้านนะคะครูเบอรี่มาส่งการบ้านนะคะ สวัสดีน้องๆค่ะ ครูเบอรี่มาส่งการบ้านนะคะกับ Day สิบแปด แล้วนะจ๊ะทุกคนจ๋าวันนี้มามามาเข้ามาเลย ใครที่ตามกันอยู่นะคะ ใครคนไหนที่คุณอยากจะมีสมองเงินล้านอยู่เนาะบอกได้เลยนะคะ กับโปรแกรมพิเศษ ยี่สิบเก้า วันนี้นะคะกับแม่ครูสิตานะโปรแกรมพิเศษสร้าง ผลลัพธ์เศรษฐีให้ตัวเองกับครูสิตานะคะ ทุกคนจ๋าวันนี้บอกได้เลยว่า เรามาครึ่งทางแล้วและทุกวันทุกวันจะยิ่งเข้มข้นขึ้นเข้มเข้มข้นขึ้นอย่างมากเลยนะคะ ทุกคนจ๋า ภาพชัดเสียงชัดไหมคะทุกคน ภาพชัดเสียงชัดไหมคะชัดเนาะ หน้าใสกิ๊กมากเลยนะครูพอลี่เนี่ย สินค้า TSW นี่ดูดีทุกตัวจริงๆ นะคะทุกคนค่ะโอเคนะคะวันนี้เรามาเริ่มกันเลยเนาะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะทุกคนจ้ะสำหรับ เอฟ ซี ของครูพอลี่ครูรู้อย่างแน่ชัดว่าใครที่แบบว่าติดตามกันอยู่เขาก็จะเข้ามาทีหลังอยู่แล้วนะคะซึ่งบอกได้เลยว่าเยอะมากๆเยอะมากๆเนาะเพราะว่าตอนนี้คือแบบว่าเข้มข้นขึ้นทุกวันแล้วเนาะถ้าใครคนไหนที่คุณนั้นติดตามฟังกันอยู่นะคะคุณจงอนุญาตตัวเองนะคะทุกคนค่ะวันนี้คุณจงอนุญาตตัวเองนะคะ อนุญาตตัวเองยังไงอนุญาตตัวเองให้ตื่นรู้นะคะ อนุญาตให้ตัวเองตื่นรู้กับมากับคลิปนี้เลยนะคะกับเคล็ดลับสร้าง สร้างเศรษฐีให้ตัวเองกับครูสิตาเนาะสำหรับใครคนไหนที่ยังไม่รู้นะคะสำหรับคนไหนที่คุณยังไม่รู้กฎแรงดึงดูดนะคะ ดูเหมือนมันจะไอ้นี่โอ้ทางนี้ชัดกว่านะ ถ้าใครคนไหนที่คุณยังไม่รู้กฎแรงดึงดูดนะคะทุกคนจ๋า คนไหนที่คุณยังไม่รู้กฎแรงดึงดูดคุณสามารถที่จะไปดูย้อนหลังในมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันของแม่ครูสิตาได้เลยนะคะในนั้นคือจะเป็นกฎแรงดูดกฎจักรวาล เป็นระดับอนุบาลเนาะทุกคนค่ะตรงนั้นจะเป็นระดับอนุบาลเนาะและในปัจจุบันนี้ก็คือคุณสามารถที่จะไปดูได้เลยใน Facebook ของแม่ครูสิตานะคะครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้นั่นเองนะคะทุกคนค่ะบอกได้เลยว่าครูเพอรี่คือแบบว่าเรียนรู้และแบบตื่นรู้มากๆและเราเอาไปใช้ดึงดูดได้หลายสิ่งหลายอย่างแล้วนะคะวันนี้ถ้าคุณอยากจะมีทางลัดของชีวิตเนาะคุณสามารถที่จะเข้ามาฟังได้เลยนะคะทุกคน ทางลัดของชีวิตที่ง่ายๆสบายๆเสกสร้างได้นะคะวันนี้กับ Day สิบแปดนะคะ หันไปหันมา หันมาหันไปอยู่นะคะ โอเคเนาะ อันนี้น่าจะชัดแล้วเนาะ หันไปหันมาหันมาหันไป ไกลแสนไกล ไปอยู่ที่ดาวพลูโต มาครูเพอรี่หามุมสวยอยู่นะคะ โอเคนะคะทุกคนจ๋าโอเคนะคะมุมนี้ได้แล้วเนาะ มุมนี้ได้แล้วมุมนี้สวยแล้วนะคะ วันนี้กับ Day สิบแปดเรามาเริ่มกันเลยนะคะ วันที่สิบแปดแล้วมาครึ่งทางแล้วนะคะสำหรับใครแล้วหลายคนคือแบบรู้ได้เลยครูเพอรี่รู้ได้เลยว่าคุณนั้นเสกได้เยอะแยะมากมายแล้วนะคะ เสกสร้างได้ชีวิตได้แบบง่ายๆสบายๆไปเลยนะคะกับโปรแกรมพิเศษยี่สิบเก้าวันนี้นะสร้างผลลัพธ์เศรษฐีให้ตัวเองกับครูสิตานะคะทุกคน โอเคนะคะ วันนี้นะคะดังนั้นนะคะวันนี้เรามาดูกับห้าสิ่งที่ฉุดรั้งผลลัพธ์ของคุณนะคะวันนี้กับห้าสิ่งที่ฉุดรั้งผลลัพธ์ของคุณสวัสดีทุกคนจ้าสวัสดีมหาเศรษฐีทุกคนนะคะใครที่ได้เข้ามาในไลฟ์นี้คุณนั้น จะสำเร็จมั่งคั่งและรวยแบบปาฏิหาริย์นะคะทุกคนจ้าเพราะอะไรเพราะว่าเรานั้นได้รู้จักความลับของชีวิตเนาะไม่ใช่เราแบบว่าทำงานงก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 ไปแบบว่าเราไม่ได้เกิดมานะคะทุกคนเราไม่ได้เราทุกคนไม่ได้เกิดมาเพื่อทำงานหนักๆแล้วก็ตายไปนะคะทุกคน เราทุกคนเกิดมาเพื่อเสกสร้างชีวิตของเราเองและเราสามารถที่จะเป็นอะไรก็ได้อยากจะมีอะไรก็ได้จะเยอะแค่ไหนจะมากมายแค่ไหนคุณสามารถที่จะเสกสร้างได้นะคะทุกคนวันนี้มาดูข้อที่หนึ่งห้าสิ่งที่ฉุดรั้งผลลัพธ์ของคุณนะคะ สิ่งแรกเลยที่ฉุดรั้งผลลัพธ์ของคุณนะจ๊ะทุกคนจ๋า สำหรับสิ่งแรกคือหลายๆคนคงจะรู้อยู่แล้วบางคนส่วนใหญ่ส่วนใหญ่บางคนก็จะรู้เนาะส่วนใหญ่บางคนก็คือจะแบบว่าก็ทำงานไปนั่นแหละทำงานงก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 ไปแบบ หาอ่า เช้ามาตื่นเช้ามาก็ไปทำงานกลับมาตอนเย็นก็กลับบ้านก็อยู่แค่เนี้ยชีวิตก็อยู่แค่เนี้ยเนาะ นี้นะคะ สิ่งแรกเลยที่คุณจะต้องรู้ก็คือสัจธรรมของชีวิตนะคะทุกคนจ๋าสัจธรรมของชีวิตแน่นอนเลยว่า หลายๆสิ่งหลายๆอย่างก็มีทั้งกลางวันมีทั้งกลางคืนมีสุขก็มีทุกข์ใช่ไหมคะหรือบางคนจะแบบว่าจมอยู่กับกองทุกข์ไปตลอดอันนั้นก็ไม่ใช่หรือบางคนจะแบบว่าฉันมีความสุขมากๆเลยและฉันอยากจะเก็บช่วงเวลานี้เอาไว้ตลอดไปกับชีวิตของฉัน บางทีบางครั้ง ความสุขมาความทุกข์ก็มาปนปนปนเปกันไปในแต่ละวันในแต่ละชีวิตช่วงเวลาชีวิตของใครของมันดังนั้นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดคือคุณจะรู้และคุณจะสามารถที่จะรักษาความสุขนั้นๆให้อยู่กับตัวคุณได้นานเท่าไหร่อันนั้นคือสำคัญมากๆนะคะทุกคนจ๋า ดังนั้นสัจธรรมของชีวิตสำคัญมากๆคุณจง คุณรู้อยู่แล้วล่ะว่าในชีวิตของแต่ละวันน่ะเราก็คือจะมีทั้งสุขทั้งทุกข์เข้ามาอยู่แล้วถูกต้องไหมคะดังนั้นวันนี้เรามารู้ห้าสิ่งที่มันจะฉุดลักฉุดรั้งผลลัพธ์ของเราไม่ให้เรานั้นแบบมีความสำเร็จแบบง่ายๆสบายๆเนาะ ดังนั้นนะคะมาดูมาดูไปที่ข้อสองกันเลยนะคะทุกคนจ๋า และสิ่งที่แน่นอนที่สุดเนาะเราไม่ใช่ว่าเกิดมาแล้วก็ตายไปเปล่าๆเสียแบบเวลาไปเปล่าๆเนาะดังนั้นคือวันนี้เรามาเปลี่ยนแปลงตัวเองมาเปลี่ยนแปลงตัวเองให้กับ ให้ชีวิตของเรานั้นเสกสร้างอะไรก็ได้ง่ายๆสบายๆเปลี่ยนแปลงตัวเราคนเดียวเราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ทั้งตระกูลเปลี่ยนแปลงได้ทั้งโคตรอันนั้นมันเป็นผลดีมากๆกับตัวเรานะคะทุกคนจ๋า สิ่งที่จะมาฉุดรั้งคุณคือ คุณเป็นคนที่แบบว่าจะพิสูจน์ตัวเองเนาะ จะพิสูจน์ตัวเองกับ ชอบที่จะพิสูจน์ตัวเองกับคนที่ คนที่คุณนั้นแบบว่าคือเขาเคยสบประมาทคุณเอาไว้เขาเคยพูดจาไม่ดีกับคุณเอาไว้และคุณต้องการที่จะเอาชนะเนาะดังนั้นคือถ้าคุณมีมีอย่างหนึ่งที่คุณต้องการที่จะเอาชนะคนคนหนึ่งและคุณต้องการที่จะพิสูจน์ตัวคุณเองและคุณจะทำความสำเร็จนี้เพื่อที่จะให้จะลบคำสบประมาทของของใครบางคนที่เขาแบบว่าคนอย่างมึงน่ะเหรอจะสำเร็จได้เหรอคนอย่างมึงอะ เรียนมาก็น้อยอ่ะคนอย่างมึงอะ อายุเยอะแล้วอายุน้อยอายุยังน้อยอยู่สิ่งแวดล้อมก็ไม่ได้ดีอ่าการศึกษาก็ไม่ได้ดีเนาะหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณนั้นเก็บความแค้นเอาไว้กับใครบางคนที่เขาแบบดูถูกและสบประมาทคุณดังนั้นนะคะทุกคนถ้าคุณจะดำเนินไปด้วยความความแค้นเนาะคุณจะดำเนินไปด้วยความแค้นที่แบบว่าคุณอยากที่จะเอาชนะเขาคุณอยากที่จะพิสูจน์ตัวเองให้กับคนคนนั้นได้รับรู้ว่าฉันก็ทำได้กูเองก็ทำได้กูเองก็เก่งเนาะ ถ้าแบบว่าคุณนั้นนำพาไปนำพาความสำเร็จของคุณไปด้วยที่อารมณ์ที่โกรธเคียดแค้นนะคะทุกคนค่ะวันนี้นะคะครูเบอรี่จะไปพร้อมภาษาไทยแล้วก็ภาษาลาวปนกันนะจ๊ะ ถ้าคุณนั้นไปด้วย ถ้าคุณนั้นไปด้วยคุณนั้นทำงานทุกสิ่งทุกอย่างคุณทำงานด้วยอารมณ์ด้วยความแค้นคุณต้องการที่พิสูจน์ผู้ใดสักคนหนึ่งนะคะแล้วคุณนั้นไปด้วยอารมณ์แบบนั้นบอกได้เลยนะคะทุกคนจ๋า มันสิบ่ได้สำเร็จง่ายๆนะคะมันจะไม่ได้สำเร็จง่ายๆเพราะอะไรเพราะคุณนั้นมีความเครียดแค้นแน่นอนที่สุดเรารู้อยู่แล้วว่าความเครียดแค้นอารมณ์ที่โกรธอารมณ์ที่โมโหมันคือไฟบรรลัยกันที่สามารถที่จะเผาอะไรก็ได้ทุกสิ่งทุกอย่างได้เนาะและคุณดำเนินชีวิตของคุณไปแบบนั้นด้วยการที่ต้องการที่จะพิสูจน์ตัวเองกับใครคนใดคนหนึ่งกับ คนที่แค้นคุณนะคะสวัสดีคุณเพอร์รี่ค่ะ กับใครคนใดคนหนึ่งที่เขาแค้นคุณแค้นเขาและคุณอยากจะพิสูจน์บอกได้เลยนะจ๊ะทุกคนมันไม่ใช่สิ่งที่ดีแน่นอนวันนี้คุณเปลี่ยนตัวคุณเองนะคะคุณจงทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเคยเครียดแค้นคุณเคยเจ็บปวดคุณเคย อะไรก็แล้วแต่ที่คุณเอามาดำเนินชีวิตของคุณบอกได้เลยมันจะสำเร็จช้ามากๆสิ่งที่สำคัญที่สุดคือคุณจะต้องดำเนินไปด้วยความสุขนะคะทุกคนจ๋า ส่วนข้อที่สามนะคะ ข้อที่สามมาเลยนะคะ ข้อสองครูจะเสริมให้นิดนึงคือคุณจงเปลี่ยนให้พลังนั้นอะพลังงานที่มันลบๆพลังงานที่คุณนั้นเอาความแค้นมาสุมอยู่ในอกของคุณเนาะ หรือใครคนใดคนหนึ่งก็แล้วแต่ถ้าเขามาพูดจาไม่ดีกับคุณเสร็จแล้วเขาไปไหนแล้วเรียบร้อยก็ไม่รู้เนาะแต่คุณนั้นยังคงเก็บความแค้นเอาไว้มาสุมอยู่ในอกของคุณ สิ่งนั้นมันจะเป็นไฟเผาตัวคุณเองและตัวคุณเองที่จะยังเจ็บปวดตัวคุณเองที่จะยังแบบว่าเดือดร้อนอยู่ตัวคุณเองที่จะยังแบบว่าอยู่กับความทุกข์นั้นๆนะคะวันนี้คุณจงสลัดมันออกไปซะนะคะทุกคนจ๋า และคุณจงเอาพลังที่เขาเคยดูถูกเหยียดหยามคุณอะเอามาเป็นคำที่เขาเคยดูถูกเหยียดหยามคุณอะคุณเอามาเป็นพลังที่จะให้ตัวเองผลักตัวเองไปข้างหน้ามันจะดีกว่านะคะทุกคนจ๋าวันนี้คุณลุกให้มาให้พลังกายให้พลังใจกับตัวคุณเองจะดีที่สุดจ้ะ ส่วนข้อสามนะคะทุกคนข้อสามคือวาจาที่ดูถูกตัวคุณเองเนาะวาจาที่ดูถูกตัวคุณเองคืออะไร สิ่งนี้จะโคตรฉุดรั้งตัวคุณเลยคุณอาจจะคิดว่าฉันยังไม่เก่งเลยฉันยังไม่ดีพอเลยฉันยังแบบว่าเอ๊ะฉันยังต้องเพิ่มเติมอะไรอีกหรือเปล่าเอ๊ะสรุปว่าความคิดแบบนี้เนี่ยฉันทำถูกไหมฉันแบบว่า ฉันทำถูกหรือเปล่าฉันยังต้องเสริมฉันยังต้องเติมอะไรอีกไหมสรุปว่าถ้าพลังงานแบบเนี้ยที่ฉันทำแบบแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยฉันโอเคหรือยังฉันสามารถที่จะ ไปต่อได้หรือยังเอ๊ะอันนี้มันใช่คิดบวกหรือเปล่าอันนี้มันเป็นคิดลบหรือเปล่าคุณเองยังสงสัยในตัวเองและคุณใช้วาจาที่แบบดูถูกตัวคุณเองว่าวันนี้คุณยังแต่งตัวไม่สวยเลยวันนี้คุณยังพูดไม่ดีเลยนะคะดังนั้นคุณเปลี่ยนมาเป็นนะคะให้กำลังใจตัวเองนะคะเปลี่ยนวาจาให้เป็นวาจาประกาศสิทธิ์เปลี่ยนวาจาให้เป็นวาจาที่แบบว่า สำเร็จแบบง่ายสบายๆขอบคุณปากของฉันนะที่แบบว่าฉันพูดอะไรก็เป็นเงินเป็นทองปากวาจาประกาศสิทธิ์มากๆเลยฉันพูดอะไรนะผู้คนแบบว่ารักใคร่สนับสนุนเมตตาให้ให้ความเคารพช่วยเหลือฉันแบบอย่างดีมากๆเลยนะคะ วันนี้คุณจงบอกกับตัวเองเปลี่ยนจากวาจาที่ดูถูกตัวคุณเองเป็นวาจาที่มาทำให้ตัวคุณนั้นมีพลังนะคะทุกคนจ๋า วันนี้ฉันแบบว่าฉันเก่งมากๆเลยฉันสุดยอดมากๆเลยขอบคุณปากวาจาประกาศสิทธิ์ของฉันนะพูดจาอะไรก็เป็นเงินเป็นทองขอบคุณและบอกรักกับทุกสรรพสิ่งนะคะทุกคนจ๋า สิ่งที่ดีที่สุดก็คือคุณจะต้องชื่นชมตัวเองนั่นแหละคือดีที่สุดสิ่งที่มันจะไม่ฉุดรั้งตัวคุณถ้าคุณนั้นยังคงมาลังเลสงสัยกับการกระทำของตัวคุณเองคุณก็จะไปไม่ถึงไหนมันจะทำให้คุณนั้นล่าช้ามากๆนะคะทุกคนจ๋า โอเคนะคะส่วนข้อที่สี่นี่บอกได้เลยว่าสำคัญมากๆนะคะ ข้อที่สี่คือคุณนั้นออกนอกลู่นอกทางเนาะ คุณนั้นออกนอกลู่นอกทางออกนอกลู่นอกทางคืออะไรออกนอกลู่นอกทางก็คือแบบว่า มีหมู่ มีหมู่ก็คือแบบว่า สมมุติว่าเขาแคมป์การเรียนการสอนหรือว่าไปแบบ สันทนาการปะพากันไปเที่ยวโน่นเที่ยวนี่หรือว่าออกจากแคมป์โน่นนั่นนี่คุณนั้นคบเพื่อนการที่คบเพื่อนการที่คบหมู่เนาะมื้อนี้เขาจะต้องเบิ่งนะคะทุกคนจ๋าการที่คบหมู่คุณนั้นสำคัญมากๆเลยถ้ามื้อนี้คุณคบหมู่แล้วหมู่พากันไปเอ่อซัมมาเล่เทเมาพากันไปแบบ พากันไปดื่มพากันไปกินพากันไปโน่นพากันไปนั่นไปนี่เสร็จแล้วการที่คุณนั้นมีพลังงานบวกๆอยู่แล้วพากันใช้กฎแรงดึงดูดอยู่แล้วเนาะ แต่วันหนึ่งวันใดอ่ะคุณเผลอหลุดปากออกมาคุณเผลอไปกับเพื่อนคุณคุณเผลอพากันเมาส์มอยพากันเมาส์มอยอ่าซอยอยู่พากันเมาส์มอยนินทาโน่นนั่นนี่สิ่งลบๆพวกนี้ค่ะบอกได้เลยบางทีเราบางทีเราเผลอใช่ไหมครูเพอรี่เองเมื่อก่อนก็เป็นเหมือนกัน ทุกคนด้วยความที่เมามั่นปากมันเมามั่นปากเข้ากับเออแล้วเธอเข้ากับ พากันแค่ว่าคุยแบบสนุกสนานซื่อๆไปบางสันบอกเลยเลยนะคะทุกคนค่ะอันนั้นมันเป็นพลังงานลบหลายๆนะคะดังนั้นคือคุณจง นะคะคุณจงมีสติกับตัวเองตลอดเวลาว่าตอนนี้คุณกำลังคบกับใครอยู่และคุณพากันคุณจะต้องมีสติและรู้ทันทีว่าเรากำลังคุยถึงเรื่องอะไรกันอยู่คุณจะต้องจับตัวเองให้ได้ว่าคุณพากันนินทาหรือเปล่าพากันออกนอกลู่นอกทางเสร็จแล้วนะคะคนที่ใช้กฎแรงดึงดูดอยู่แล้วนะถ้าคุณไม่ระวังเรื่องนี้พากันนินทา อะไรที่คิดว่าบางทีเออไม่เป็นไรหรอกมั้งดูหนังเรื่องนี้คงไม่เป็นไรหรอกบางทีบางสิ่ง ขอเบิ้งนิดนึงค่ะขอเบิ้งนิดนึง ขอ ว่ากฎแรงดึงดูดเขามองเห็นเบิ้งเรื่องที่มันบ่ดีเรื่องเล่าที่มันแบบว่าเป็นหนังละครน้ำเน่าหรือว่าเป็นหนังอะไรเงี้ยหรือเป็นหนังฆาตกรรมหรือว่าเป็นข่าวที่เราไปเจอมาแล้วแบบว่าเออขอเบิ้งหน่อยนึงบ่เป็นหยังดอกมั้งอย่างเสียนบ่บอกได้เลยนะคะทุกคนค่ะอันนั้นมันเป็นหลุมนะคะมันเป็นหลุมพรางที่ใหญ่ที่สุดเลยได้ทุกคนดังนั้นนะคะคุณจะต้องจับจะ อย่างอยู่นะคะเพราะมาสิ่งมันเป็นหลุมพรางที่ใหญ่ขนาดแล้วสามารถที่ฉุดรั้งคุณบ่ให้มีผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นมื้อนี้ถ้าคุณยังรู้สึกว่าคุณยังบ่มีผลลัพธ์อีหยังนั่นแหละคุณอาจสิตกหลุมพรางหลุมใดหลุมหนึ่งในในสี่ข้อนี้นะคะทุกคนจ๋า ส่วนข้อที่ห้านะจ๊ะส่วนข้อที่ห้าเนาะ คือดังนั้นคือคุณจงเลือกคบคนและบอกได้เลยว่า ถ้าคุณนั่นแบบว่าคุณคิดว่าเขาเป็นหมู่เออบ่เป็นหยังดอกมั้งคุณก็ฟังฟังฟังสิ่งที่เขาเว้าไปเนาะสิ่งที่เขาเอามา สิ่งที่เขาเอาเอาเรื่องเล่าลบๆเรื่องเล่าทุกๆเรื่องเล่าทุกใจหรือว่าเออผัวฉันเมียฉันลูกฉันยังไม่โอเคเลยหรือว่ายายคนนั้นยายคนนู้นยายคนนี้แบบว่ามาโน่นนั่นนี่เนาะถ้าคุณไปเผลอรับฟังกับกระเท่ากับว่าคุณนั่นน่ะ ตกอยู่ในอันหลุมพรางคุณนั่นตกอยู่กับอัน ก็เหมือนแบบง่ายๆก็คือคุณไปรับฟังคุณก็คือไปดมกลิ่นไปดมกลิ่นขยะใช่ไหมคะดังนั้นก็คือเมื่อคุณดมกลิ่นขยะแน่นอนว่ากลิ่นขยะมันก็จะต้องมาติดตัวคุณอยู่แล้วนะคะดังนั้นคือให้คุณสังเกตดีๆนะคะทุกคนจ๋า เลือกคบคน ดีเท่านั้นเป็นคนดีและพากันคิดบวกพากันส่งเสริมกันไม่ใช่ว่าพากันแบบว่าพากันไปลบๆพากันไปทำอะไรที่มันแบบว่านอกลู่นอกทางเนาะดังนั้นคือเรารู้อยู่แล้วว่าอะไรดีอะไรชั่วอะไรที่มันไม่ดีอะไรที่มัน อยู่แล้วด้วยตัวเราเองนะคะ เพราะว่าเราคนเราทุกคนมีการศึกษาอยู่แล้วเนาะและก็เรียนรู้ แล้วว่าเราตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่นะคะทุกคนจ๋าส่วนข้อที่ห้าบอกได้เลยว่าข้อนี้เด็ดมากๆนะคะ ข้อนี้ครูพอดีขอแบบใส่เป็นภาษาลาวเลยนะคะ ข้อนี้นะคะทุกคนจ๋าข้อนี้นะก็คือว่าความอิจฉามันแลบค่ะ ความอิจฉามันแลบคืออย่างความอิจฉามันแลบลังเทือกับแบบว่าเออคนที่แบบ ไปติคนโน้นไปติคนนั้นไปติคนนี้ ไปวิชอบการวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นมากๆเลยว่าว่าอีนั่นแบบว่าเออไอคนนั้นเออคนโน้นอีคนเนี้ย ไลฟ์สดไม่เห็นจะเก่งเลยไลฟ์สดไม่เห็นจะได้เรื่องเลยแต่ทำไมถึงมีขุนพลฟ้ามีลูกทีมมี วี ไอ พี มีคนมาติดตามเยอะแยะมากมายเลยทำไมมีคนมากดไลค์เยอะแยะมากมายเลยเขาไม่เห็นจะดีกว่าฉันเลยสวยก็ไม่สวยหรือว่าแต่งตัวก็ไม่เห็นจะสวยเหมือนฉันพูดก็ไม่เห็นจะดีเลยเนาะ ที่ร้ายแรงที่สุดนะจ๊ะทุกคนจ๋าที่ร้ายแรงกว่านั้นก็คือว่าคนคนนั้นบ่ได้หูโตเจ้าของอันนี้นี่นักเลยเด้ทุกคนอันนี้นี่นักขนาดเพราะว่าคุณทำไปคุณอันนี้ไปโดยที่โตคุณเองนั่นบ่หูว่ามันเกิดอีหยังขึ้นโตคุณเองบ่หูว่าคุณกำลังอยู่ในต่อมอิจฉาอยู่ คุณกำลังมีต่อมอิดมันแลบเข้ามานะคะทุกคน ถ้ามื้อนี้คุณยังบ่ทันมีผลลัพธ์คุณสังเกตได้เลยว่าตอนนี้คุณไปอิจฉาไผอยู่หรือเปล่ามื้อนี้คุณไปอิจเผลอไปอิจฉาไผอยู่หรือเปล่าหรือว่าเผลอไปอิจฉาว่า อีนี่บ่เห็นสิได้เรื่องแบบเว้านั่นเว้านี่แบบว่าเป็นหยังคือขายได้วะทั้งๆที่กูแบบว่ากูก็เฮ็ดหลายแล้วได้กูก็แบบว่า โปรแกรมจิตเจ้าของแล้วกูก็เอ่อทุกทุกครั้งทุกเช้าตื่นขึ้นมาก็โปรแกรมจิตขอบคุณร่างกายขอบคุณโน่นนั่นนี่ขอบคุณทุกสรรพสิ่งแล้วแต่ทำไมฉันถึงยังไม่มีผลลัพธ์วะ เทียบที่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นและไปดูคนอื่นไปมองดูคนอื่นแล้วก็มีต่อมอิดนิดๆคือแบบว่าบางที เราเองไม่ได้ชื่นชมยินดีเขาชื่นชมแต่ปากแต่ว่าใจบ่ได้ชื่นชมยินดีชื่นชมว่าเออเก่งนะสวยนะโน่นนั่นนี่เธอสวยจังเลยเธอเก่งจังเลยแต่ว่าพูดไปก็ เบะปากมุมบนไปหรือว่าเบะปากแบบพูดไปก็คือแบบว่าเบะปากไปนั่มก็คือว่าเว้าไปซื่อๆสละเว้าไปให้มันดูดีสละมันวะเว้าไปให้มันดูดีสละที่จริงอ่ะใจกูนั่นกูบ่ได้ชื่นชมยินดีมึงกับมึงดอกนะคะดังนั้นคือบอกได้เลยว่าตัวนี้มันเป็นหลุมพรางที่คุณตกแล้วไม่ว่าใครคนใดคนหนึ่งไม่ว่าใครที่ตกหลุมนี้แล้วบอกได้เลยว่าไปต่อยากนะคะครูแม่ครูสิตาเองเนาะเขาก็คือมีเมื่อก่อนคือเขาก็มีเหมือนกันที่แบบว่ามี ลูกทีมมีคนที่ เป็นลูกศิษย์ เนาะไปตกหลุมนี้เยอะมากๆและทุกคนบอกได้เลยนะคะว่าตายเรียบนะคะทุกคนจ๋าดังนั้นคุณจงจับตัวเองให้ได้และบอกกับตัวเองว่าตอนนี้คุณกำลังทำอะไรอยู่เนาะ หรือว่าคุณนั่นแบบว่าเออ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างละยอดขายนนนั่นนี่แหละไปเบิ่งหน้าเฟซคนอื่นกับเขาออเดอร์เขารั่วๆเขามีคนติดตามเยอะ ทีมขุนพลฟ้า วี ไอ พี ได้แบบกระนำกระนำ summer sale แบบร้ายขนาดแต่ว่าคุณก็บ่ได้ยินดีกับเขาคุณบ่ได้แบบว่าโอเคไดโวไดโวไดโวแต่ว่าหังไดโวไดโวของครูเพอรี่นั่นก็คือแบบว่าโอเคยินดีด้วยนะฉันเอาแบบนี้ด้วยนะอะไรอย่างนี้นะคะทุกคนแต่ว่าบ่ได้ยินดีกับเขาเลยใจบ่ได้ยินดีน้ำดอกกูกับไดโวไปสลับไดโวไปแบบอ่ายังมีอารมณ์อิดอยู่น้อยๆดังนั้นนะคะทุกคนค่ะวันนี้เนาะคุณจะต้องฝึก ชมยินดีกับคนอื่นให้เป็นฝึกชื่นชมยินดีจากหัวใจให้เป็นไม่ใช่ว่าวันนี้เรามามองแต่ว่า มึงบ่เห็นสิงามซ้ำกูเลย มึงกับโพสกับไปจังสันล่ะเทคโนโลยีมึงกับบ่เห็นสิได้เรื่องเอ่อเฮ็ดวิดีโอเฮ็ดเอ่อไลฟ์สดนนนั่นนี่ก็ยังบ่เห็นได้เรื่องกูยังเฮ็ดดีกว่าเฮ็ดงามกว่ากูงามกว่ามึงหลายเท่าหรือหยังก็แล้วแต่นะคะถ้าคุณยังมีอารมณ์แบบนี้บอกได้เลยนะคะว่าคุณสิดึงดูดอีหยังบ่ได้เลยนะคะทุกคนจ๋าดังนั้นนะคะคุณจงจับตัวเองให้ได้และ พอจับตัวเองได้ปุ๊บดึงสติตัวเองกลับมาดึงสติตัวเองกลับมาและไปต่อในด้านบวกๆฝึกเป็นคนที่ชื่นชมยินดีปิติยินดีกับคนอื่นให้เป็น ปิติยินดีแบบว่าฉันจะเอาแบบนี้เลยฉันจะเอาชีวิตดีๆแบบนี้เลยฉันจะเอายอดขายดีๆแบบนี้เลยฉันจะเอาแบบเสก วี ไอ พี วันละสิบคนวันละห้าคนวันละแปดคนอาทิตย์ละร้อยคนหรืออาทิตย์ละห้าสิบคนฉันจะเอาแบบนี้เลยคุณไปไดโวคุณไปชื่นชมยินดีกับเขาคุณจะต้องฝึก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 แล้วก็ฝึกนะคะทุกคนเพราะว่าอย่างเพราะว่าเฮ้านั่นชีวิตคนเฮ้ามันเกิดมาเฮ้า อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่แบบว่ามีอันการอิจฉามีอหย่างมันฝังมามันฝังมาในจิตใจของเฮามันยาวนานแล้วไงทุกคนมันฝังมาโดนแล้วเนาะดังนั้นเฮาเฮาอยากที่จะเปลี่ยนเจ้าของให้ฝึกเป็นคนที่ยินดีกับคนอื่นได้ก็คือว่าคุณจะต้องฝึกเท่านั้น ฝึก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 แล้วก็ฝึกฝึกเท่านั้นนะคะทุกคนจ๋า สวัสดีค่ะน้องแก้วการคนสวย วันนั้นดังดังนั้นคือคุณเพราะว่าเราเองนั้นฝึกมาด้านลบมาเยอะแยะมากมายแล้วเนาะเราฝึกด้านลบมาเยอะแล้วเราฝึกความอิจฉาริษยามาเยอะแล้วฝึก เพราะว่าแต่ก่อนนั้นเราดูหนังเยอะเราดู เอ่อสิ่งแวดล้อมที่เราเห็นหรือว่าผู้คนจากผู้คนที่เขาแบบ สิ่งแวดล้อมเองจากผู้คนคนรอบข้างเองไม่ว่าจะเป็นบ้านบ้านคนนั้นบ้านคนโน้นบ้านคนนี้แบบว่าตบตีอิจฉาริษยากันบ้างแหละเห็นคนอื่นได้ดีไม่ได้หรือว่าเห็นคนอื่นฉันไม่เคยชื่นชมยินดีด้วยเลยฉันเห็นคนอื่นแล้วฉันแบบว่ากูอิดเล็กๆเห็นคนชอบกันเห็นคนรักกันก็แบบว่า อ๋อ จะรักกันสักเท่าไหร่เชียวใช่ไหมประมาณนี้นะคะ เลยว่าคุณจะต้องฝึกเท่านั้น คุณวันนี้คุณจะต้องฝึกเท่านั้น ฝึกฝึกฝึกแล้วก็ฝึกฝนเท่านั้นนะคะ เพราะเราเองนั้นอยู่กับสิ่งแวดล้อมที่มันเป็นพลังงานลบๆ เป็นพลังงานความอิดแลบความอิจฉามันแลบโดยที่เรานั้นไม่รู้ตัวเองนะคะ บอกได้เลยว่าถ้าผู้ใดเมื่อก่อนครูเพอรี่ก็เป็นเหมือนกัน เป็นเหมือนกันคือแบบว่าบางทีเราเห็นคนเขารักกันใช่ไหมเห็นคนอื่นเขาแบบว่าสมหวังจังเลย แล้วก็ อืม ดีจังเลยเนาะเขามีคู่ดีเขาคงทำบุญมาดีใช่ไหมประมาณนั้นนะคะ แต่บอกได้เลยวันนี้ชีวิตของเราเราเสกสร้างเองได้นะคะ วันนี้เมื่อคุณรู้เคล็ดลับห้าสิ่งที่ฉุดรั้งผลลัพธ์ของคุณนะคะ และสิ่งที่ง่าย ๆที่สุดก็คือคุณจะต้องรู้ว่า อยู่ในลูกของเราเนี่ยแหละ ไม่ไปดูลูกคนอื่น ไม่ไปสนใจกับลูกคนอื่น ไม่ไปสนใจในลูกคนอื่นนี่หมายถึงว่าอะไร ไม่ได้ไปสนว่าแบบว่า ไม่ได้ไปอิจฉาเขาไม่ได้ไปมองดูแล้วแบบว่าใส่อารมณ์ เอามาใส่อารมณ์ลบๆกับตัวเองเอามาใส่แบบว่า ฉันก็ดูดีกว่าตั้งเยอะทำไมฉันถึงยังไม่มีผลลัพธ์หรือว่าฉันก็สวยกว่าตั้งเยอะทำไมฉันยังไม่มีผลลัพธ์เนาะวันนี้คุณไปดูถ้าสมมุติว่าคุณไปดูคนอื่นปุ๊บ คุณดูคนอื่นเสร็จแล้วคุณก็ชื่นชมยินดี ถ้าเห็นเขามีออเดอร์เข้ามาเยอะๆเยอะแยะมากมาย มีออเดอร์เข้ามียอดเงินเข้านู่นนั่นนี่คุณก็แบบ ยินดียินดีจากหัวใจของคุณโดยแท้จริงนะคะ วันนี้ไม่ไปอิจฉาริษยาใคร รู้เท่าทันตัวเอง รู้เท่าทันจิตของตัวเอง ถ้าคนไหนที่แบบว่าไม่รู้ตัวเองเลย แล้วก็แบบว่าคิดว่าตัวเองนั้นคิดบวกมากๆแล้ว อันนั้นคือแบบว่าคุณนั้นอาการหนักมากๆแล้วนะคะ เพราะคุณนั้นจะฉุดของ เพราะคุณนั้นได้ตกหลุมลงไปแล้ว แล้วมันจะดึงขึ้นมายากมากๆ วันนี้สิ่งที่ง่ายที่สุดคือคุณจะต้องดูตัวเองให้ออกว่าตอนนี้ฉันอยู่ในอารมณ์ไหน ฉันเผลอไปอิจฉาเขาหรือเปล่า ฉันเผลอไปนินทาเขาหรือเปล่า ฉันเผลอไปมองด้วยสายตาที่แบบว่า อิจฉาแต่ปากแต่ตาตากับใจเอออิจฉาเออยินดีแต่ปากแต่ตากับใจไม่ยินดีด้วยหรือว่าแบบใช้สายตามองที่แบบว่าหัวใจไม่ได้ไม่ได้อิ่มเต็มหัวใจไม่ได้ยินดีกับเขาจริง ๆ วันนี้ฝึกฝนนะคะ ทุกคนจ๋า วันนี้มาฝึกฝนไปด้วยกันกับ ยี่สิบเก้า วันโปรแกรมพิเศษสร้างผลลัพธ์เศรษฐีให้ตัวเองกับครูสิตาแบบง่ายๆ สบายๆวันนี้นะคะ แค่คุณนั้นเปิดใจเรียนรู้ในสิ่งที่แม่ครูสิตาในสิ่งที่คนสำเร็จ เขามาบอกมากล่าวมาบอกให้เราเรียนรู้ฟรีๆในหน้าเพจในหน้า Facebook นะคะ บอกได้เลยว่าถ้าเขาไม่ใช่คนที่สำเร็จจริงเขาไม่กล้าที่จะ มาสาบานตัวเองให้ทุกคนได้รับรู้ให้ทุกคนได้แบบว่า สิ่งที่เขาทำนั้นมันสำเร็จรวดเร็วทันใจขนาดไหนด้วยกฎแรงดูดกฎจักรวาลนะคะ ทุกคนจ๋าวันนี้คุณสามารถที่จะไปตามดูได้เลย หรือว่ามาย้อนดูในของครูเพอรี่ก็ได้ในตั้งแต่วันที่หนึ่งมาจนถึงวันนี้นะคะ แล้วเราจะเสกสร้างผลลัพธ์ได้แบบง่ายๆ สบายๆรวยสำเร็จพุ่งทะยานไปด้วยกันแบบง่ายๆ สบายๆเลยนะจ๊ะทุกคนจ๋าคิดดีพูดดีทำดีนั่งสมาธิโฟกัส เฉพาะสิ่งที่คุณปรารถนาต้องการเท่านั้น เรียนรู้ฝึกฝนและพัฒนา ตัวเองตลอดเวลา ถ้าคุณมี ก็คือคุณยิ่งจะต้องพัฒนาเพิ่มขึ้นหรือใครที่แบบว่า กำลังเข้ามาคุณยิ่งต้องเรียนรู้และพัฒนาตัวเองเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเช่นเดียวกัน เดียวกันคุณทุกสิ่งทุกอย่างมันเรียนรู้ได้ค่ะทุกคนบอกกับตัวเองว่าคุณนั้นเก่งคุณนั้นสุดยอดคุณนั้นยอดเยี่ยมคุณนั้นทำได้แบบง่ายๆสบายๆและความสำเร็จมันจะมาอยู่ในกำมือของคุณแบบง่ายๆสบายๆนะจ๊ะทุกคนจ๋าสำเร็จ รวยพุ่งทะยานไปด้วยกันกับ TSW Cool Pearly เลยนะคะทุกคนจ๋าวันนี้ TSW คือผลลัพธ์ ที่ตอบโจทย์มากๆสำหรับชีวิตชีวิตที่คุณอยากจะสำเร็จแบบ ขี่ยานความสำเร็จไปง่ายๆสบายๆกับ TSW นะคะวันนี้คิดดีพูดดีทำดีนั่งสมาธิสวดมนต์นั่งสมาธิก่อนนอนนึกถึงแต่สิ่งที่คุณปรารถนาต้องการและความสำเร็จจะมาอยู่ตรงหน้าคุณค่ะทุกคนจ๋า เพราะความจริง ความจริงเกิดขึ้นสองครั้งเสมอจินตนาการมาก่อนความจริงมาทีหลังนะจ๊ะวันนี้สบายๆรวยๆไปด้วยกันค่ะขอบคุณจ้า